สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้อากาศดีนะคะ อากาศน่านอนต่อเหลือเกิน แต่ไม่ได้ค่ะ จะต้องทำงาน งั้นเรามาอัปเดตข่าวในวงการบันเทิงไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับพ่อม่ายป้ายแดงอย่างหนุ่มบ๊วยนะคะ ถึงกับออกมายืดอกรับแบบแมนๆเลยค่ะ กลางงานแถลงข่าวการแสดงคอนเสิร์ตการกุศลค่ะ ว่าได้ควงสาวสวยไปดูคอนเสิร์ตสามแยกปากหวานเฟส 2 จริง แต่ไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะ เป็นน้องไอซ์จีรนันท์ค่ะ ลูกสาวของตลกชื่อดัง คุณค่อมชวนชื่นนั่นเองซึ่งหนุ่มบ๊วยนะคะเขาได้บอกว่ารู้จักกับน้องไอซ์มานานแล้วค่ะ ก็เลยชวนกันไปเชียร์เพื่อนๆในวงการก็แค่นั้นเอง และเราก็ไม่ได้มีอะไรกันแน่นอนค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณช่างภาพด้วยที่ถ่ายภาพออกมาแค่นั้น ซึ่งหนุ่มบ๊วยเองนะคะ ก็ได้บอกว่าไม่เบื่อนะคะกับข่าวที่เกิดขึ้น เพราะรู้ค่ะว่าหน้าที่ของเขาคืออะไร และจะต้องรับผิดชอบอะไรค่ะ ถึงกับออกอาการบ่นว่าหินกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับพระเอกหนุ่มคาราวงามนะคะ บอย ปกรณ์ที่จะต้องมาสวมวิญญาณเป็นคุณหมอในละครเรื่องพรพรหมอลเวงของทางช่อง 3 ค่ะ ซึ่งเป็นละครที่นำมารีเมคใหม่ค่ะ โดยหนุ่มบอยนะคะจะต้องรับบทเป็นคุณหมอปัทวีค่ะ ซึ่งเป็นคนที่เรียบร้อยนิ่งๆ มีเฮฮาบ้างค่ะ แต่ก็เป็นเฮฮาในแบบฉบับของคุณหมอเอง ซึ่งหนุ่มบอยเองนะคะเขาบอกว่าไม่ได้หนักใจกับบทคุณหมอเลยค่ะเพราะว่าเขาเรียนมาทางด้านเภสัชก็พอจะรู้แนวบ้าง แต่ที่ยากก็ยากตรง character ที่ดูนิ่งและเรียบร้อย ซึ่งมันไม่ใช่ตัวของหนุ่มบอยค่ะ มันก็ค่อนข้างจะฝืนนิดนึง จะต้องมีการปรับตัวและจูนเยอะมากเลย ตอนนี้ก็กำลังพยายามหาความพอดีของละครตัวนี้ค่ะ แล้วเล่นให้เป็นธรรมชาติที่สุด ไม่น่าแปลกใจเลยค่ะ ว่าทำไมพระเอกหนุ่มหน้าใสอย่างหนุ่มมาริโอเมาเลอร์นะคะถึงได้รักและหลงไหลได้ปลื้มแฟนสาวกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ได้อย่างมากมาย ก็คงจะเป็นเพราะสาวกุ๊บกิ๊บนั้นเธอดูแลตัวเองตลอดเวลานั่นเองค่ะ โดยเธอจะทำการพอกหน้าเพื่อความเนียนใส พร้อมกับนั่งฟังเพลงนะคะ จากกล่องดนตรีด้วยความสุนทรีค่ะ มิน่าล่ะสาวกุ๊บกิ๊บถึงได้สวยใสและดูเป็นคนอารมณ์ดีร่าเริงแบบนี้ แม้มันช่างเหมาะที่จะเป็นแฟนของหนุ่มมาริโอซะจริงๆเลยค่ะ อยู่ดีๆค่ะ ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะกับนายแบบหนุ่มแท็ค ภรัณยูค่ะ ที่ลงรูปคู่หวานหยดกับผู้จัดฝีปากกล้าอย่างพจน์อานนท์เป็นเหตุทำให้หลายคนนะคะ แอบคิดไปว่าหนุ่มแท็กนั้นไม่แมนซะแล้ว งานนี้ค่ะเจ้าตัวเลยรีบออกมาชี้แจงถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะว่ามันเป็นเพียงแค่การถ่ายรูปเล่นค่ะคือเราสองคนไปเที่ยวมัลดีฟส์ด้วยกันและก็ถ่ายรูปเล่นกันเท่านั้นไม่ได้ไปฮันนีมูนอะไรค่ะถามว่านอนห้องเดียวกันไหมก็นอนห้องเดียวกันแต่ไม่ได้กอดกันแน่นเพราะว่าหนุ่มแท็กเขาเป็นคนขี้ร้อนถ้าหนุ่มพจน์มากอดเมื่อไหร่หนุ่มแท็กก็คงจะถีบเมื่อนั้นเลยค่ะ ด้านหนุ่มแท็กนะคะเขาบอกว่าเขาไม่กลัวค่ะว่าใครจะมองว่าเขาไม่แมนหรือว่าเป็นแฟนกับพจน์อานนท์นะคะเพราะว่าพี่พจน์อานนท์น่ะเป็นพี่ชายที่สนิทมากและเป็นผู้ใหญ่ที่เคารพค่ะส่วนตัวเขาเองก็เป็นคนขี้เล่นสนุกสนานในช่วงนี้ก็มีสาวๆนะคะเข้ามาคุยกับเขาบ้างแต่ก็คุยไปเรื่อยๆค่ะตอนนี้หนุ่มแท็กเขาบอกว่าเขาโสดถ้าใครว่างก็สามารถจับจองได้นะคะ ปิดท้ายข่าวในวันนี้นะคะกับข่าวของละครที่กำลังมาแรงค่ะเรียกได้ว่าเป็นละครที่ฮอตที่สุดในรอบปีเลยก็ว่าได้สำหรับละครดราม่านะคะเรื่องแรงเงาซึ่งก็ใกล้จะลาจอกันเต็มทีแล้วซึ่งงานนี้พูดได้เต็มปากเลยค่ะว่าของเขาแรงสมชื่อเลยจริงๆค่ะเพราะไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาของเรื่องนะคะหรือว่ากระแสและความฮอตของบรรดานักแสดงนะคะก็ร้อนฉ่ากันทุกคนเลย เพราะไม่เพียงแค่พระนางตัวหลักๆนะคะก็ยังรวมไปถึงบรรดาตัวรองไปจนกระทั่งถึงตัวประกอบค่ะต่างก็เกิดกับละครเรื่องนี้เช่นกันอย่างเช่นหนูนกนะคะซึ่งรับบทโดยสาวจอยชนทิชาหรือคุณปิมค่ะรับบทโดยสาวปุยฝ้ายนะคะ AF ก็มาช่วยเรียกเรตติ้งจากหนุ่มๆหรือจะเป็นมือใหม่อย่างหนูชาชาที่เป็นสาวใจแตกก็ได้ใจแฟนละครไปกับเขาด้วยเช่นกันค่ะเชื่อแล้วนะคะว่างานนี้ค่ะดาราทุกคนนะคะมีดังกันทั่วหน้าเลยค่ะ อย่าเป็นเพียงแค่ความคิดนะคะเรามาซุบซิบกันดีกว่าค่ะเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ